ที่ท่านเห็นภาพอยู่นี้นะครับเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ จะมาทำการจับกุมนะครับ คนเมายาบ้าที่บขส.เมืองมหาสารคามของเรา เห็นได้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเตรียมพร้อมแล้วนะครับ ขณะนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจของเรานะครับเตรียมพร้อมแล้วนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือก็พร้อมนะครับ แต่เตรียมชาร์จนะครับ ขอให้ท่านจับตามองให้ดีนะครับตอนนี้นะครับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจของเรากำลังเตรียมพร้อมแล้วนะครับ เห็นได้ว่านะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังชาร์จอยู่นะครับ เห็นได้ว่าตอนนี้นะครับกำลังชุลมุนกันอยู่นะครับ อย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไป ดูดีๆดูดีๆอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังชาร์จนะครับ อย่าเข้าไปอย่าเข้าไป ลบบอกลบบอก เสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ครับอยู่ในความเรียบร้อยของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วนะครับ โอ้ขอบคุณมากครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ สุดยอดเลยครับภาพนี้นะครับเป็นภาพที่สุดยอดมากนะครับ เห็นได้ว่าเขามีมีดนะครับอยู่ในกำมือนะครับ ผู้ต้องหามีมีด จำนวนแล้วนะครับ อันนี้ตำรวจของเราทางจับกุมใส่กุญแจมือแล้วนะครับถอยออกนะครับถอยออกด้วยนะครับ ถอยออกด้วยนะครับ จำนวนมือนะครับ
เดี๋ยวไม่มีส่วน
ถอยออกก่อนนะครับถอยออกก่อนนะครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้ปลอดภัยสำหรับท่านผู้โดยสารนะครับท่านผู้เกี่ยวข้องนะครับ โอ้สุดยอดมากนะครับตอนนี้ครับเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานได้ เฉียบขาดมาก
นั่งลงนั่งลง นั่งลงคุกเข่าคุกเข่า
จะเห็นได้ว่าผู้ต้องหานะครับนั่งเข่าแล้ว ทำจำนวน
นอนลงไปนอนลงไปนอนลงไป
เห็นได้ว่า ผู้ร้ายยอมจำนนแล้วนะครับตอนนี้ ยอมรับสารภาพแล้ว
เอาเป็นแท่งแท่ง
เขาได้ต่อสู้เจ้าที่ตำรวจด้วยนะครับตอนนี้ครับ ระวังนะครับระวังเด้อระวังเด้อ นี่นะครับ จับ ขึ้นรถไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับสายตรวจ191ของเรา